อายจึงได้ใจดำ เส้นเดือนสองสี่ ตึงอายคนดีหวนคืนทวนความจำผู้งามตอน คนเกิดอายใจดำผู้สาวบุรีรัมย์ คอยทางอายนางรองผู้สาวบุรีรัมย์ คอยทางอายอยู่นางรอง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือพวงมาลัยและ ฟังเพลงเพราะๆต่ออีกสักหนึ่งบทเพลงค่ะ มากเกินไป เกินไป น้องน้ำ ออกกายใจ ให้พักดี ว่าอย่างไร ไม่เสียที ยอม รักพี่มากเกินไป เกินไป ก็ใจ อ่อน สูญสิ้นความสาวนอนร้าวรอนเพราะพี่มีแฟนกายแค่นอนอกสะท้อนอ่อนใจ สิ้นสุดกันที่เธอทน น้ำตารินร่วง ก็ทน ได้ ถึงแค่แฟนแค่ ใน รักแต่ รักก็หักใจ หมดอะไร ถึงรักพี่มากเพียงใด เจ็บใจ ตัดได้ นะสิ่งที่เสียกันเสียที น้อง ไอ้จน มันหวังดี แค่เพียงนี้ ไม่ตาย ขอบคุณค่ะ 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 ที่สุดกันที น้ำดินร่วงก็ทน ได้ถึงแพ้แสนแค้น ใน ถึงรักแสนรักก็หักใจ หมด ไหม ถึงรักพี่มากเพียงใด เจ็บใจ สะใจ พี่ แล้วสิ่งที่เสียยังเสียที น้องอาจไม่จนคนยังดี แต่เพียงนี้ ไม่นาน ค่ะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ หนูว่านะ หนูคงอายุมั่นขวัญยืน มีเงินทองร่ำรวยมากๆแน่ๆเลยค่ะแม่ๆ เพราะว่าพ่อพ่อแม่อวยพรให้หนูทุกคนเลย โอ้โห ขอบคุณมากๆนะคะ คำอวยพรนี้จะศักดิ์สิทธิ์มากเลย หนูคิดว่านะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอให้รวยๆ ขอมอบเพลงเร็วๆให้ฟังสักหนึ่งบทเพลงนะคะ ดวงตาดวงใจค่ะ พี่ๆ พ่อๆ แม่ๆ ลุกขึ้นมาเต้นกันได้นะคะ พาแม่มาโยก จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดๆถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรยังติดตาทั้งยังตรึงใจกับคู่เราเคยรักใครแสนซาบซึ้งชีวาเธอคือดวงใจฉันคนดีและมีค่าฉันรักเธอปานดวงตาดวงใจจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดๆถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ ชายสิบร้อย ชายฝากไมตรีมามัดใจ ใจกลับอิ่มลงไหลในชายหนึ่งตรึงสวง มีหนึ่งเธอดุจดังมีดีทั้งปวง เป็นที่สุดแท้ควงเกินเทียบสิ่งใดใด ประหนึ่งพบรักทรงคุณแสนยิ่งใหญ่อาคุมกายใจผ่อนพลอยภัยร้าวรองจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนหน้าไหลเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนา ปานดวงตาดวงใจ แข่งกันว่าใครจะข้อเขาดีกว่ากันนะคะ จะเสื่อมสูญหมดความวิบูลย์วิไลสิ้นชื่อศักดิ์ศรีใสใจไม่เปลี่ยนใจปอง จะเฟื่องฟูอยู่บนบัลลังก์สีทองคงมุ่งประสมสองครองรักอยู่เคียงกัน มีเธออยู่สมสองครองสุขนิจนิรันดร์รักร้อยรักพันรักเพียงเธอล้นใจ จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนหน้าลายเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนา ปานดวงตาดวงใจ ขอบคุณค่ะ สุดยอดไปเลยนะคะ ขอบคุณทุกมาลัยน้ำใจ ในวันนี้นะคะ ที่มอบให้กับหนูมาตลอดทุกเวทีทุกๆคืนที่ไปแสดงทุกที่เลยนะคะ สวัสดีแม่ๆทาง YouTube โซเชียลต่างๆนะคะทุกกล้องเลยเฮียหมู สวัสดีเฮียหมูนะคะสวัสดี พี่จีโอหมูกรอบ ไม่ถูก G G O Mango G O Mang แล้วหนูไปโยหมูกรอบยังไงอะ
นั่นน่ะโยหมูกรอบยังไง
หนูว่าหมูกรอบมาหลายงานแล้วพี่รู้ไหมคะ เออพี่เปลี่ยนชื่อดีกว่าหนูว่าโยหมูกรอบอะหนูจำได้แล้ว
เอาเปลี่ยนชื่อ
แต่ว่าถ้าว่า G O Mango หนูจำไม่ได้ ก็รวมๆแล้วน่าจะวันนี้ประมาณสักหมื่นสองหมื่นกว่าคนได้ไหมคะ
ได้
ก็มาตรฐานทุกคนนะคะทุกคืนทุกคืนหนูพูดผิดมาตรฐานทุกคืนอยู่ที่ประมาณหมื่น หมื่นสาม พันสาม หมื่นสาม หมื่นสามโอ้อันนี้ อันนี้หมายถึงช่องอ๋อช่องอื่นนะไม่รู้แต่ช่อง